ก็หลักๆเลยที่จะมาพูดวันนี้นะครับก็คือเรื่องของแพ็กเกจคือถ้าคุณใช้แพ็กเกจตัวนี้ผมบอกเลยว่าคุณซื้อเพียงแค่เครื่องใช้ไฟฟ้าเพิ่มเท่านั้นนะครับก็สามารถใช้งานห้องครัวได้เลยทาวน์โฮมหลังกลางที่มีเสาเข็มแล้ว สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาททาวน์โฮมหลังกลางที่ยังไม่มีเสาเข็มก็ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาททาวน์โฮมหลังมุมที่ยังไม่มีเสาเข็มก็ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็บ้านเดี่ยวบ้านแฝดที่ยังไม่มีเสาเข็มก็ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท อันนี้คือเป็นราคาเริ่มต้นเลยสำหรับงานแพ็กเกจ ครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับอาจจะเห็นว่าสถานที่แปลกตาไปนิดนึงนะครับก็คือตอนนี้เราอยู่ที่ที่ออฟฟิศนะครับซึ่งวันนี้ไม่ได้มารีวิวหน้างานแต่ว่าจะมาแนะนำเรื่องของผมเป็นใครแล้วก็แพ็กเกจต่างๆแล้วก็เรื่องของวิธีการทำงานของเรานะครับอันดับแรกเลยก็สงสัยกันใช่ไหมว่าผมเนี่ยเป็นใครทำไมถึงมาพูดคลิปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ได้จริงๆแล้วนะครับผมก็คือ ประธานบริษัทหยอกไม่ใช่ <laughs> ล้อเล่นไม่ใช่ ผมก็เป็นพนักงานคนหนึ่งเนี่ยแหละครับที่แบบว่ามานั่งทำงานนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเหมือนกับทุกคนแต่ว่าผมก็มีหน้าที่มารีวิวหน้างานต่างๆอะไรอย่างนี้แล้วก็เป็นโปรเจกต์ด้วยครับก็บางท่านถ้าจองคิวสำรวจหน้างานมาก็อาจจะเจอผมไม่เจอผมบ้างก็แล้วแต่ อาจจะเจอกันอะไรอย่างนี้ทีนึงนะครับโอเคครับก็บอกอย่างเป็นทางการแล้วกันว่าผมอ่ะชื่อนุกนะครับโปรเจกต์นุกโอเคก็ในส่วนแรกการแนะนำตัวก็จบเท่านี้นะครับโอเคแล้วก็หลักๆเลยที่จะมาพูดวันนี้นะครับก็คือเรื่องของแพ็กเกจแพ็กเกจเนี่ยเราจะมีให้หมดสามแบบนะครับก็คือบ้านทาวน์โฮมหลังกลางทาวน์โฮมหลังกลางก็คือไม่มีพื้นที่ข้างบ้านนะครับก็เป็นเหมือนทาวน์โฮมติดๆกันใช่ไหมครับอันนี้เราเรียกทาวน์โฮมหลังกลางแล้วก็ทาวน์โฮมหลังมุมทาวน์โฮมหลังมุมก็จะมีพื้นที่ด้านข้างหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อีกอย่างก็คือบ้านแฝดหรือบ้านเดี่ยวนะครับหลักๆเลยจะมีสามอันนี้ โอเคอันนี้คือแพ็กเกจที่เราจัดไว้ให้นะครับส่วนใครที่ทำงานนู้นหลังคานู้นนั่นอะไรเงี้ยที่มันเป็นพื้นที่นอกเหนือจากอะไรพวกนี้หรือว่ารายละเอียดงานต่างจากตรงเนี้ยก็จะเป็นการคิดตามพื้นที่ปริมาณงานจริงหน้างานครับอย่างเช่นปูกระเบื้องหรือหลังคาโรงจอดรถเนี่ยเราก็จะคิดตามพื้นที่เป็น rate ราคาไปหรือว่าอะไรครับโอเค ก็อันแรกอันดับแรกนะครับก็คือเรื่องของแพ็กเกจทาวน์โฮมทาวน์โฮมหลังกลางเนี่ยจะมีสองแบบนะครับก็คือทาวน์โฮมหลังกลางที่ทางโครงการลงเสาเข็มหรือทำงานฐานรากให้แล้วเราสามารถก่อผนังทำหลังคาและทำห้องครัวโซนซักล้างได้เลยแล้วก็อย่างที่สองก็คือเรื่องของห้องครัวที่ยังไม่ยังมีงานฐานรากครับก็ต้องลงเสาเข็มเพิ่มหรือว่าอะไรเงี้ยครับครับตรงนี้ก็คือจะมีราคาแตกต่างกันก็คือสมมติถ้าเป็นทาวน์โฮมที่มีงานฐานรากแล้วใช่ไหมครับจะเริ่มต้นที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทอันนี้คือคุณจะได้ตั้งแต่พวกระบบน้ำดีน้ำทิ้งเรื่องของงานก่อผนังหลังคาเคาน์เตอร์ครัวปูกระเบื้องพื้นห้องครัวปูกระเบื้องพื้นโซนซักล้างแล้วก็ปูกระเบื้องตัวเคาน์เตอร์ทั้งหมดเลยและในส่วนของเคาน์เตอร์เนี่ยเราก็จะมีเรื่องของหน้าบานให้สามชุดนะครับก็คือบานคู่สองใช่ไหมครับตรงเตาแล้วก็ตรงซิงค์แล้วก็ลิ้นชักหนึ่ง ครับก็จะมีประมาณนี้นะครับเรื่องของทาวน์โฮมส่วนพวกทาวน์โฮมหลังกลางที่ยังไม่มีเข็มก็แค่เป็นงานเพิ่มเข็มเสาเข็มหกเหลี่ยมเข้ามาแล้วก็งานเหล็กพื้นแล้วก็ปรับพื้นเทพื้นนะครับมันจะต่างกันแค่สอง สอง สามอย่างนี้แหละเกี่ยวกับงานฐานรากส่วนราคาของทาวน์โฮมหลังกลางที่ยังไม่มีฐานรากก็จะเริ่มต้นที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็จะได้รายละเอียดแบบที่ผมพูดไปเมื่อกี้เลยแล้วก็เคาน์เตอร์เนี่ยเราจะให้อยู่ที่สองเมตรบวกสองเมตรสี่สิบก็คือด้านสั้นอ่ะสองเมตรก็คือด้านเตาที่ชอบใช้กันปกติใช่ไหมครับแล้วก็ด้านยาวเป็นสองเมตรสี่สิบจะให้เป็นระยะประมาณนี้อันนี้คือสำหรับงานแพ็กเกจทาวน์โฮมนะครับแพ็กเกจทาวน์โฮมหลังกลางเนี่ยเราก็จะมีเรื่องของระบบไฟส่องสว่างภายในห้องครัวสองดวงแล้วก็โซนซักล้างหนึ่งดวงนะครับก็รวมเป็นสามแล้วก็ปลั๊กไฟเราจะมีให้สามจุดเหมือนกันก็คือปลั๊กไฟที่สำหรับ hood ปลั๊กไฟเหนือเคาน์เตอร์แล้วก็ปลั๊กไฟอาจจะเป็นของตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เพราะส่วนใหญ่แล้วทาวน์โฮมอ่ะก็จะมีตัวไอ้ปลั๊กไฟตรงแทงน้ำไว้ให้ใช้อยู่แล้วนะครับก็อาจจะไม่ได้ใช้อะไรข้างนอกก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะตั้งเครื่องซักผ้าภายนอกหรือภายในหรือว่าตั้งตู้เย็นหรือว่าอะไรเงี้ยก็สามารถแจ้งพนักงานที่เข้าไปสำรวจหน้างานก็ได้ว่าต้องการแบบไหน นะครับอันนี้ก็เป็นแพ็กเกจทาวน์โฮมหลังกลางโอเคแล้วต่อไปก็จะเป็นแพ็กเกจทาวน์โฮมหลังมุมแพ็กเกจทาวน์โฮมหลังมุมเนี่ยผมบอกราคาเลยก็คือ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทซึ่งได้ทั้งหมดเลยเหมือนกับแพ็กเกจทาวน์โฮมหลังกลางเลยแต่ว่าเข็มจะเปลี่ยนจากสามเมตรเป็นสี่เมตรก็คือความยาวเสาเข็มใช่ไหมครับโอเคก็จะได้เป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมสี่เมตรจำนวนยี่สิบสี่ต้นก็คือปกติก็ใช้ตามพื้นที่หน้างานครับมีเท่าไหร่หรือว่าอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ถ้าใช้ไม่ครบก็จะเป็นลงรับแท้งน้ำอะไรเงี้ยเอาประมาณนี้นะครับไอตัวแพ็กเกจของทาวน์โฮมหลังมุมเนี่ยจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมหน่อยหนึ่งก็คือเรื่องของไฟไฟในห้องครัวเราจะให้สามจุดแล้วก็ช่องแสงสองจุดแทนนะครับแล้วก็โซนซักล้างหนึ่งจุดแล้วก็ระแนงอะไรเงี้ยคือมีครบหมดทุกอย่างคือถ้าคุณทำงานกับเราอ่ะหรือว่าใช้แพ็กเกจเราอ่ะคือเท่าที่คุณเห็นในรีวิวอ่ะคือเราจะมีให้ครบเลยแต่ว่าหน้างานคุณจะใหญ่หรือจะเล็กอะไรเงี้ยก็มาดูกันอีกทีนึงว่าต้องเพิ่มอะไรค่าใช้จ่ายอะไรตรงไหนเพิ่มบ้างนะครับครับอันนี้ก็คือเป็นแพ็กเกจของทาวน์โฮมหลังกลางทาวน์โฮมหลังมุม โอเคต่อไปก็จะเป็นแพ็กเกจของบ้านเดี่ยวบ้านแฝดนะครับแพ็กเกจบ้านเดี่ยวบ้านแฝดเนี่ยจะอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอันนี้คือเป็นราคาเริ่มต้นเลยสำหรับงานแพ็กเกจ บ้านเดี่ยวบ้านแฝดที่จะทำห้องครัวโซนซักล้างนะครับบ้านเดี่ยวบ้านแฝดเนี่ยเราให้พื้นที่อยู่ที่ยี่สิบตารางเมตรยี่สิบตารางเมตรก็จะแบ่งเป็นห้องครัวสิบสองตารางเมตรแล้วก็โซนซักล้างอีกแปดตารางเมตรหรือถ้าคุณจะจัดสรรแบบว่าเป็นซักล้างสองฝั่งก็ได้ก็ฝั่งละแปดอ่าฝั่งละ
One hour later.
อ๋อฝั่งฝั่งละสี่ตารางเมตรก็ได้ครับก็เป็นสองคูณสองกับสองคูณสองแล้วเป็นห้องครัวตรงกลางก็ได้เพราะไงตัวบ้านเดี่ยวอ่ะมันก็จะเป็นบ้านตรงกลางแล้วก็มีพื้นที่ข้างบ้านซ้ายขวาใช่ไหมครับแต่พอเป็นบ้านแฝดอ่ะก็จะเป็นคล้ายๆพวกทาวน์โฮมหลังมุมก็คือด้านหนึ่งที่มันติดกันอะไรอย่างนี้ก็ดูกันตามหน้างานนะครับ บ้านบ้านแฝดอ่ะมันจะมีอยู่สองประเภทก็คือบ้านแฝดที่เป็นฐานรากติดกันก็คือติดกันใต้ดินมันก็จะดีตรงที่ว่าซ้ายขวาก็จะมีพื้นที่ใช่ไหมครับแล้วก็บ้านแฝดอีกประเภทหนึ่งก็คือเป็นด้านบนครับหรือผนังอะไรพวกนี้มันติดกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นบ้านแฝดสองประเภทก็คือเราสามารถใช้แพ็กเกจนี้ได้หมดเลยอยู่ที่ว่าเราจะจัดอองค์ประกอบมันหรือจัด layout ของมันยังไงดูก็ต้องดูอีกทีหนึ่งเลยครับ โอเค แล้วก็มาในส่วนของงานฐานรากของบ้านเดี่ยวบ้านแฝดงานฐานรากเนี่ยก็จะได้เสาเข็มหกเหลี่ยมหกเมตรจำนวนสามสิบต้นทำไมถึงให้เยอะจังเพราะว่าสามสิบต้นเนี่ยเราจะลงเป็นหลุมหลุมละสามต้นซึ่งไอ้จำนวนหลุมที่เราลงให้เนี่ยก็จะมีทั้งหมดสิบหลุมซึ่งพอดีกับหน้างานห้องครัวบ้านเดี่ยวบ้านแฝดที่มีขนาดยี่สิบตารางเมตรอันนี้ก็คือตามระยะที่เราคิดตามแพ็กเกจไปเลยมันก็จะแบบว่าครอบคลุมทั้งหมดโอเคพอเราลงเสาเข็มหกเหลี่ยมเสร็จปุ๊บก็จะเป็นงาน footing footing เนี่ยเราให้ขนาดที่หกสิบคูณหกสิบนะครับแต่ว่าก็ต้องดูหน้างานอีกทีนึงว่าหน้างานนั้นสามารถทำได้ถึงหกสิบ หกสิบหรือเปล่าหรือบางหน้าบางหน้างานอ่ะมันพื้นที่แคบก็อาจจะเป็น footing ตัวยาวไปเลยหรือว่าอะไรเงี้ยก็ต้องดูอีกทีนึงโอเคแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นงานคานนะครับคานคอดินคานคอดินเนี่ยเราจะใช้เหล็ก ดี บี สิบสอง ขนาดคานที่เราทำอ่ะหรือที่เราผูกก็จะเป็นขนาดยี่สิบ สามสิบอันนี้คือรวมที่เทปูนแล้วนะครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าเป็นเหล็กคานเพียวๆเปล่าๆเนี่ยจะอยู่ที่สิบห้า ยี่สิบห้าทำไมต้องสิบห้า ยี่สิบห้าเพราะว่าเหล็กปลอกคานที่เราใช้อ่ะจะเป็นตัวกำหนดขนาดของคานมันมาเลยพอเราเทปูนเพิ่มมันก็จะเป็นยี่สิบ สามสิบโอเคอันนี้ก็คือจบของเรื่องคานเสร็จแล้วปุ๊บก็จะเป็นเรื่องของงานเหล็กพื้นเหล็กพื้นเนี่ยใช้เหล็ก อาร์ บี เก้า ระยะแอดอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนก็แล้วแต่หน้างานว่ามีขยับยังไงหรือผูกอะไรยังไงใช่ไหมครับมันก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้เป๊ะสิบห้า เซนอะไรขนาดนั้นก็จะอยู่ในช่วง rate คร่าวๆประมาณนี้แหละครับงานเหล็กพื้นส่วนต่อไปก็คืองานปรับพื้นเทพื้นปรับพื้นเทพื้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเป็นบ้านเดี่ยวบ้านแฝดอะส่วนใหญ่เราก็จะใช้รถปูนแผ่นนะครับตรงนี้มันก็จะได้ค่า strength ปูนสองสี่ศูนย์ที่แบบว่าผ่านมาตรฐานการกำหนดมาจากที่แผ่นปูนเขาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับโอเคแล้วก็เรื่องของรายละเอียดงานหลังคางานก่อผนังอะไรก็มีคล้ายๆกันแต่ก็ขยายตามสเกลไปว่าเป็นบ้านเดี่ยวทาวน์โฮมทาวน์โฮมหลังกลางทาวน์โฮมหลังมุมเนี้ยก็ขยายสเกลกันไปตามนั้นนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งเลยที่แตกต่างเลยครับชัดๆเลยก็คือเรื่องของเคาน์เตอร์ทาวน์โฮมอ่ะเราจะให้อยู่ที่สองเมตรคูณสองเมตรสี่สิบใช่ไหมครับแต่ว่าตัวเนี้ยบ้านเดี่ยวเราจะให้ที่สามเมตรหกสิบ สามเมตรหกสิบมีอะไรบ้างก็คือหน้าบานคู่หนึ่งชุดสำหรับเตาอีกหนึ่งชุดสำหรับซิงค์แล้วก็เป็นลิ้นชักหนึ่งชุดแล้วก็เป็นบานแก๊สหนึ่งชุดอันนี้คือจะเป็น standard ที่เราให้กับทางลูกค้าเลยนะครับหรือว่าถ้าใครไม่ชอบหน้าบานที่เราให้ในแพ็กเกจอ่ะก็สามารถที่จะหาตัวอย่างมาว่าในโฮมโปรมีขายไหมสามารถแบบว่าหักกันได้หรือเปล่าหรือว่าราคาเท่ากันไหมซึ่งถ้าราคาเท่ากันเนี่ยก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนแจ้งสีแจ้งขนาดอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยว่าชอบแบบไหนหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับอ๋อแล้วก็เรื่องปลั๊กไฟอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวทาวน์โฮมทั้งสองประเภทอ่ะเราก็จะให้ปลั๊กไฟสามจุดเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เรื่องระบบไฟส่องสว่างครับก็จะเหมือนทาวน์โฮมหลังมุมก็คือให้ไฟส่องสว่างในครัวทั้งหมดสามจุดแล้วก็โซนซักล้างสองจุดนะครับโซนซักล้างเพิ่มมาจากทาวน์โฮมหนึ่งจุดนะครับก็ให้เป็นสองจุดโอเคแล้วก็ตัวการปูกระเบื้องเนี่ยผมบอกเลยว่าบ้านเดี่ยวเราจะปูกระเบื้องผนังอะให้ที่ระยะแค่ตัวเคาน์เตอร์คือสามเมตรหกสิบแต่ถ้าเป็นพวกทาวน์โฮมหลังกลางทาวน์โฮมหลังมุมเนี่ยเราก็จะปูให้สามด้านเลยเออเมื่อกี้ผมไม่ได้พูดเลยก็คือเรื่องของรั้วระแนงบังตารั้วระแนงบังตาเนี่ยเรามีให้ตั้งแต่ทาวน์โฮมหลังกลางทาวน์โฮมหลังมุมแล้วก็บ้านเดี่ยวเลยนะครับรั้วระแนงบังตาเนี่ยเราจะใช้สีจาก ที แอล เอ Roof Paint ที แอล เอ Roof Paint เนี่ยก็คือเป็นสีที่ทาพวกแผ่นหลังคาซึ่งมันอยู่ติดทนนานแน่นอนคุณไม่ต้องกังวลเรื่องซีดเพราะว่าสีคุณภาพจริงๆก็ประมาณนี้ครับแพ็กเกจ ทาวน์โฮมหลังกลางที่มีเสาเข็มแล้ว สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ทาวน์โฮมหลังกลางที่ยังไม่มีเสาเข็มก็ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ทาวน์โฮมหลังมุมที่ยังไม่มีเสาเข็มก็ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็บ้านเดี่ยวบ้านแฝดที่ยังไม่มีเสาเข็มก็ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาเนี่ยที่ผมบอกทั้งหมดก็จะเป็นราคาของเสาเข็มหกเหลี่ยมที่อยู่ในแพ็กเกจเริ่มต้นนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าคุณต้องการที่จะอัปเกรดเสาเข็มเนี่ยเป็นไมโครพายก็ดูตามขนาดพื้นที่อีกทีหนึ่งว่าต้องใช้ทั้งหมดกี่ต้นแล้ว rate ราคาเท่าไหร่ พวกงานของเราอ่ะก็คือถ้าสมมติคุณใช้จำนวนเยอะหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็จะ rate ราคาที่ต่ำลงมานะครับ อันนั้นขึ้นอยู่กับพื้นที่ด้วยว่าใช้เท่าไหร่หรือว่าอะไรยังไงบ้าง อืมแพ็กเกจก็มีประมาณนี้เลยครับ ถ้าใครสงสัยตรงไหนอะไรเงี้ยก็สามารถทักมาสอบถามได้เผื่อตรงไหนผมพูดข้ามไปหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็พยายามแบบว่า ทำสคริปต์มาเพื่อดูว่าต้องพูดอะไรตรงไหนบ้างเพื่อจะให้ทุกคนเข้าใจอะไรประมาณนี้นะครับ ทั้งสามทั้งสามแพ็กเกจเนี่ยผมบอกเลยว่ารางน้ำอ่ะเราให้ที่ แปด นิ้วหรือ ยี่สิบ เซนทั้งหมดนะครับ ไม่ต้องกังวลเลยว่าน้ำจะรั่วหรือว่าน้ำจะล้นรางหรือว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ อันนี้คือเป็นราคาแพ็คอยู่ในราคาแพ็กเกจที่เราให้อยู่แล้วนะครับ ส่วนเรื่องขนาดพื้นที่ก็คุยกับโปรเจกต์หน้างานอีกทีหนึ่งก็ได้ครับว่าพื้นที่ของคุณเข้าข่ายประเภทไหน เพราะบางทีอ่ะบ้านทาวน์โฮมหลังกลางก็จริง แต่ว่าพื้นที่ข้างหลังเยอะมากเกือบเท่าบ้านเดี่ยวเลยเราก็ต้องอาจจะโยกย้ายแพ็กเกจไปใช้บ้านเดี่ยวเพราะว่าราคามันจะคุ้มกว่า ถ้าเกิดมีการลดออกหรือว่า refund ออกหรือไม่ได้ใช้หรือว่านำมาเองอะไรเงี้ยก็อาจจะเราก็จะ refund ให้ตามปกตินะครับ แต่ว่าราคาก็จะ refund ได้น้อยหน่อยเพราะว่าเราถัวเฉลี่ยราคาไปทั้งหมดแล้วนะครับ สำหรับใครที่กำลังสนใจเรื่องงานทำหลังคาโรงจอดรถหน้าบ้านครับเราก็มีตั้งแต่แผ่นเมทัลชีท พี อี พี ยู ไวนิลท้องเรียบ ไวนิลฝ้าระแนง เมทัลชีทฝ้าระแนง มินิโกท้องลอนโพลิชิตันท้องเรียบ ชินโคไลท์อะไรเงี้ยเรามีหมดเลยนะครับ ก็ให้สอบถามเข้ามาก่อนว่าชอบแผ่นหลังคาประเภทไหน การใช้งานเป็นยังไงบ้างหรือว่าอะไรเงี้ยครับ แล้วก็หลักๆเลยนะครับของงานหลังคาโปรเจกต์เขาจะถามคุณก่อนเลยว่าคุณลูกค้าต้องการใช้หลังคาแบบไหน แบบว่าแค่พอใช้งานสวยหน่อยนึง หรือว่าสวยมากๆหรือว่าอะไรนะครับ พวกนี้ก็จะอยู่ตามไซส์ของหลังคา ก็จะมีตั้งแต่ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ เอ็กซ์ แอล ก็ตามที่ผมเรียนไปเมื่อกี้ครับว่าพอใช้งานสวยสวยมากๆอะไรประมาณนี้ครับ ก็ไซส์ M ขนาดเหล็กอยู่ที่สี่คูณสองก็จะวิ่งรอบเลย มันก็จะแบบไม่ได้ซ่อนแผ่นซ่อนรางอะไรขนาดนั้น ก็จะแบบมีเห็นอยู่บ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่พอถ้าอยากให้มันสวยซ่อนแผ่นซ่อนรางอะไรเงี้ย ก็แนะนำเป็นหลังคาไซส์ L หลังคาไซส์ L เนี่ยตัวเหล็กอ่ะจะอยู่ที่ประมาณ หก นิ้วเลย พอเป็น หก นิ้วอ่ะยังไงมาเวลาเรามองจากหน้าบ้านเข้าไปมันก็จะแบบมองไม่เห็นแผ่นหลังคาแล้ว มันจะเห็นเป็นเหมือนหลังคาเราเป็นสี่เหลี่ยมแบบว่าตรงๆสวยๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ต่อไปก็คือเหล็กไซส์ เอ็กซ์ แอล ไซส์ เอ็กซ์ แอล เนี่ยก็คือจะเป็นเหล็ก สี่สอง ชั้นแรกก่อน แล้วก็เป็นเหล็กหกคูณสอง turn ด้านบนอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะแบบว่าให้มันเป็นกรอบปิดอะไรเงี้ยจะได้แบบว่าสวยอะไรอย่างเงี้ยครับ ทั้งทั้งสามไซส์เนี่ยหรือว่าทางงานหลังคาที่เราทำแล้วส่วนใหญ่เราจะเรียกว่าสไตล์ modern นะครับ แต่ถ้าสมมติว่าคุณอยากได้หลังคากระเบื้องลอนคู่หลังคา ซี แพคโมเนียอย่างเงี้ยเราก็ทำได้นะครับ ให้ทางโปรเจกต์ไปประเมินหน้างานอีกทีหนึ่งว่าต้องทำยังไงระยะอะไรอย่างนี้เป็นยังไงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเค ก็มีประมาณนี้ครับที่อยากมาแนะนำนะครับ ก็คือเรื่องของแพ็กเกจเรื่องของงานหลังคา แล้วก็รายละเอียดข้างในแพ็กเกจว่ามีอะไรให้บ้างหรือว่าอะไรเงี้ยครับ คือถ้าคุณใช้แพ็กเกจตัวนี้ผมบอกเลยว่าคุณซื้อเพียงแค่เครื่องใช้ไฟฟ้าเพิ่มเท่านั้นนะครับ ก็สามารถใช้งานห้องครัวได้เลยนะครับ ไม่ต้องกังวลว่าจะรวมกระเบื้องยัง อ๋อ พูดถึงรวมกระเบื้อง กระเบื้องเนี่ยเราให้กล่องละสองร้อยหรือตารางเมตรละสองร้อยนะครับ อย่างทาวน์โฮมเนี่ยอยู่ที่สิบตารางเมตรใช่ไหมครับ เราก็จะออกค่ากระเบื้องให้คุณอ่ะที่สิบตารางเมตรเลย ก็เอาสิบตารางเมตรคูณสองร้อยก็อยู่ที่ สองพัน ใช่ไหมครับ เพราะปกติกระเบื้องอ่ะมันจะกล่องหนึ่งประมาณสองร้อยสิบบาท สองร้อยสิบเก้าบาท สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสามสิบอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ลายหรือแล้วแต่ความนิยมณตอนนั้นนะครับว่าลายไหนออกมาใหม่หรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วส่วนเกินพวกเนี้ยอย่างเช่นทาวน์โฮมสิบตารางเมตรใช่ไหมครับ ก็สมมติถ้าคุณเลือกกระเบื้องกล่องละสองร้อยสิบเก้าบาท คุณก็เอาส่วนเกินสิบเก้าบาทเนี่ยที่เกินจากสองร้อยอ่ะมาคูณกับสิบตารางเมตรใช่ไหมครับหรือสิบกล่องอะไรเงี้ยก็คือคุณจะจ่ายส่วนต่างแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท เอ้ยใช่ป่าวะ สิบเก้าคูณสิบเออใช่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทครับก็ประมาณนี้นะครับส่วนเกินของค่ากระเบื้องเนี้ยเราก็มีบริการทั้งหมดเลยเรื่องกระเบื้องอะไรพวกนี้อ่าเรื่องกระเบื้องเราก็มีให้เลือกที่บุญถาวรแล้วก็โฮมโปรนะครับเลือกได้สองที่เลยว่าคุณชอบแบบไหนสมมติว่าคุณมีกระเบื้องที่ต้องใช้สี่ลาย เลือกบุญถาวรสองเลือกโฮมโปรสองอย่างนี้ก็ได้เลือกโฮมโปรหนึ่งบุญถาวรสามอย่างนี้ก็ได้ได้หมดเลยนะครับอยู่ที่ว่าคุณชอบลายไหน แล้วก็ตามพวกสไตล์ต่างๆงานห้องครัวอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีให้เลือกดูในเพจเรานะครับไม่ว่าจะเป็นมูจิสาย clean black black dark dark อะไรเงี้ยเราก็มีหมดเลยอยู่ที่ว่าคุณชอบแบบไหนก็สามารถไปเลือกดูในเพจ Facebook อะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้แล้วก็เราก็จะมีเรื่องการทำคลิปรีวิวต่างๆไม่ว่าจะเป็นรีวิวงานต่อเติมที่กำลังก่อสร้างอยู่หรือว่างานต่อเติมที่เสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีคลิปทั้งหมดเลยแล้วหลักๆเลยก็เป็นพวกงานหลังคางานปูกระเบื้องอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าใครกำลังสนใจอยู่อยากแก้ปัญหานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้แล้วก็รับทำทั้งหมดนะครับแล้วก็อย่างก็คือเรื่องของ พวกการ renovate ทุบนู่นทุบนี่ก่อผนังเพิ่ม หรือห้องน้ำขยายห้องน้ำอะไรเงี้ยเราทำหมดเลยนะครับก็คือตรงไหนที่เป็นเกี่ยวกับงานปูนหรือว่าคุณอยากทุบตรงไหนก็ติดต่อเข้ามาได้หรือว่าถ้าเป็นบ้านใหม่ก็ดีเลยก็คือแล้วก็เซตโครงสร้างกันใหม่ทำกันใหม่หรือว่าอะไรเงี้ยก็ตามที่คุณต้องการเลยประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่กำลังสนใจอยู่นะครับก็คือจะมีเรื่องของขั้นตอนการทำงานนะครับสมมุติว่าคุณสนใจแล้วว่าอยากทำกับบริษัทบริษัทเราเนี่ย DMT ใช่ไหมครับคุณก็ติดต่อเข้ามาทางช่อง direct message ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook อ่า ไลน์ พวก ไอ จี หรือว่า TikTok เนี่ยทักเข้ามาได้หมดเลยครับแล้วก็คุณก็แจ้งว่าหมู่บ้านคุณอยู่ที่ไหนบ้านเลขที่เท่าไหร่เบอร์โทรศัพท์ location แล้วก็รายละเอียดต่างๆว่าจะทำงานอะไรบ้างนะครับถ้าคุณรู้ขนาดหรือว่ามีรูปหน้างานก็ดีครับก็ส่งมาได้เลยจะได้มีจะได้ให้ทางน้องแอดมินอ่ะเขาประเมินให้อีกทีนึงว่า rate ค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับอันนี้คือเราบอกก่อนนะเราทำงานเสาร์อาทิตย์ด้วยนะไม่ได้หยุดเสาร์อาทิตย์นะก็คือแทบจะทำงานเจ็ดวันเลยอะไรประมาณนี้นะครับก็สามารถแจ้งเข้ามาได้ว่าสะดวกวันไหนเวลาไหนอะไรอย่างนี้นะครับ พอหลังจาก จองคิวเสร็จใช่ไหมครับโปรเจกต์เขาก็จะไปสำรวจหน้างานวัดพื้นที่ แล้วก็ทำใบราคาให้ครับพอหลังทำใบราคาเสร็จปุ๊บถ้าลูกค้าสนใจลูกค้าโอเคแล้วก็จะเป็นจ่ายมัดจำค่าออกสัญญาครับก็นัดกันวันกันเซ็นว่าจะเซ็นที่ไหนอะไรอย่างนี้ แล้วหลังจากเซ็นสัญญาครับเราก็จะเข้าเริ่มงานอ่ะภายใน เจ็ดถึงสิบสี่ วัน แล้วแต่ว่าทางนิติคุณอ่ะอนุญาตให้เข้าหน้างานได้วันไหนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็หลักๆกันประมาณนี้อ๋อแล้วก็ลืมบอกไปค่าออกสัญญาจะไปหักลบในงวดแรกนะครับ ก็คือเราไม่ได้แบบว่าเก็บหรือชาร์จอะไรเพิ่ม ก็สามารถไปหักลบในงวดแรกได้เลย มีอะไรอีกไหมเนาะ ประมาณนี้แหละครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ อยากให้เราแบบว่าประเมินให้ส่วนไหน หรือว่าให้น้องประเมินในเพจ Facebook อะไรนี้ก่อนก็ได้ ส่งรูปกันเข้ามา ส่งรายละเอียดกันเข้ามานะครับ ว่าชอบกันแบบไหน อยากทำแบบไหนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับโอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้าได้ครับ ที่บริษัท Dmt Construction and Building ครับ เรารับบริการงานต่อเติมทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นงานต่อเติมห้องครัว งานต่อเติมโรงจอดรถ งานห้องอเนกประสงค์ งานลานซักล้าง หรือจะเป็นแค่รั้วระแนงหลังคาอะไรเงี้ยทำได้หมดเลยเนเวททาสีอะไรเงี้ยทำได้หมดเลยนะครับ ก็สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนี้ตรงนี้ โอเคอันนี้ครับก็ติดต่อเข้ามาได้ถ้าสนใจในส่วนไหนนะครับ แล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วเผื่อแบบหลายคนก็ สนสนสนใจอยู่หรือว่าสอบถามเข้ามาว่าเอ้ยไอคนที่พูดเป็นใครใส่แว่นดำๆท่าทางกวนๆอะไรอย่างเงี้ยก็วันนี้ก็มาบอกเลยครับว่าผมคือโปรเจกต์นุกนะครับนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ โก้